เนี้ย ถ้าเดินแพ้ก็ ก็ไปรวบรวมเงินก้อนแรกได้มาจากจีนหรือไต้หวันเนี่ยห้าพันบาท แล้วก็ส่งรายชื่อโรงพยาบาลที่เขารณรงค์ซื้ออุปกรณ์เช่นหน้ากากอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ ศูนย์ของคนตาบอดแห่งประเทศไทยอันนี้เรื่องค่าใช้จ่าย ท่านก็ให้มาสี่โรงพยาบาลกับหนึ่ง หนึ่งคนตาบอด แล้วก็อีกหนึ่งกลุ่มอะไรเนี่ยให้ผมกระจาย ก่อนประชุมเนี่ยผมก็กระจายโอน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 ไปที่ละพันตามที่ท่านต้องการละ แล้วเดี๋ยวประชุมเสร็จไงผมก็จะโพสต์ลงไปให้ให้ในไลน์ให้ดูสรุปก็คือ มูลนิธิเนี่ยไม่ไม่ได้ทำแค่ตัวเองแต่เหมือนจะเป็นตัวกลางด้วย ตัวกลางที่ที่คนบริจาคมา ฉะนั้นการประชาสัมพันธ์ให้คนในโลกนี้รู้ว่าเราทำอะไรตรงเนี้ย ก็ก็ถือผมก็เออก็สำคัญ ว่าถ้าเรามีผลงานไปแล้วก็มีคนบริจาคเข้ามามันก็เราก็เป็นสะพานบุญได้ด้วย ตรงนี้ก็ดูว่าปีปีที่เก้าปีที่สองของของโสดาเราจะไปเป็นยังไงนะครับ